สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเช้าวันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับของเขมรเช่นเคยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเขมรมีการทำอะไรตลกๆมาให้กับพวกเราได้รับชมกันด้วยนะผมก็เลยพยายามที่จะรวบรวมเอาสิ่งที่เขมรได้ทำเอาไว้แล้วก็เป็นตลกนะครับสำหรับชาวเอเชียสำหรับชาวโลกนะครับมาให้กับทุกคนได้ขำขันกันในช่วงเวลาเช้านี้อันนี้เราดูเพื่อความบันเทิงไม่ได้ตอกย้ำอะไรเกี่ยวกับเขมรเลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาชมเพื่อความบันเทิงใจเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาชมกันครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ คลิปแรกนะครับที่อยากจะนำเสนอกันในวันนี้ก็เป็นคลิปของเขมรนะครับเขมรเนี่ยมีความขึ้นชื่อเรื่องของอาหารแปลกครับถามว่าสตรีทฟู้ดเป็นอันดับหนึ่งไหมก็ไม่นะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกใหม่ไปกว่านั้นก็คืออาหารพื้นถิ่นที่เขมรกินแล้วเรานั้นแปลกใจเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขมรกินอะไรกันอีกแล้วที่เป็นเรื่องแปลกๆเชิญรับชมครับ
อืม
ก็อย่างนี้นี่ไงนะครับเขมรก็กินแต่ของแปลกๆแบบนี้นะครับก็คือกินรองเท้าแตะนี่ยังไม่เลิกกินกันอีกนะฮะมีคลิปนางหนึ่งที่กินรองเท้าแตะไปมีนางใหม่มาก็กินรองเท้าแตะกันอีกแล้วนะโอ้โหไม่รู้ว่ามันอร่อยกันตรงไหนนะครับกับรองเท้าแตะเนี่ยนิยมกินกันเหลือเกินรู้สึกว่าจะเป็นยี่ห้อช้างดาวด้วยนะครับ <laughs> เหนียวหนึบหน่อยแต่ก็อร่อยดีประมาณนั้นนะครับคลิปที่2ที่อยากจะพาไปดูกันในช่วงเวลานี้นะครับขำขันกันในช่วงเช้าๆนะครับรู้สึกว่าเขมรเนี่ยจะดูหนังเกี่ยวกับอัศวินเยอะไปหน่อยนะเวลาที่มีการทำละครเวทีนะครับหรือว่าทำละครพีเรียดนะครับก็คือเป็นละครย้อนยุคนะครับส่วนใหญ่เขมรก็มักจะทำละครย้อนยุคเป็นซะเป็นส่วนมากนะครับก็พอได้ดูหนังเกี่ยวกับอัศวินเทมพลานะครับของอังกฤษเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าอินกันไปหน่อยนะครับเอามาใส่ในละครของตัวเองซะอย่างนั้นอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าคนที่ไม่มีประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมเป็นของตัวเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเอามาผสมกันอย่างไรครับ
ល្អណាស់ឆាប់ក្រោកឡើងមក
អរព្រះគុណព្រះអង្គ។
ព្រះមហេសី
เป็นยังไงบ้างครับเขมรทำละครเวทีละครพีเรียดนะครับเป็นละครผสมกับประวัติศาสตร์ของทางอังกฤษนะครับมีการแต่งตั้งอัศวินโดยการ ใช้ ดาบนะครับประทับบ่าแล้วก็กลายเป็นอัศวินอันนี้ไม่รู้แต่งตั้งอะไรนะเขาจะเรียกว่าเป็น อัศวินแตงหวานหรืออะไรอัศวินผู้พิทักษ์แตงหวานหรืออะไรยังไงนะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน วิธีการนะโอ้โหมันมั่วซั่วกระหลัวถั่วไปหมดนะครับเอาละคลิปต่อไปนะครับเป็นหนังจะบอกว่าเป็นหนังพีเรียดอีกก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นหนัง จักรวงนะครับที่เขมรก็ชอบผลิตกันเหลือเกินนะ มีเรื่องนึงที่เขมรก็ชอบที่จะทำนะครับก็คือละครพื้นบ้านนั่นก็คือหนังเรื่องไกรทองนะครับแต่อันเนี้ยจะคล้ายๆกันผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องไกรทองหรือเปล่าแต่มีพญานาคเข้ามาแจมด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหก้าวล้ำคนไทยไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไกรทองกับพญานาคนั้นจะเป็นอย่างไรครับ
សូមបារមីកែវមណីជួយចម្លងទូលបង្គំឲ្យឆ្លងផុតមហាគង្គាបានដល់ត្រើយដោយក្តីប្រាថ្នា។
เป็นยังไงล่ะไม่เคยดูเหมือนกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับจะเป็นไกรทองไหมก็ไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นพระโอรสอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ขอให้พญานาคมาช่วยนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำให้หน่อยข้ามลำธารให้หน่อยนะครับไม่มีปัญญาว่ายไปเองนะครับก็เลยต้องใช้พญานาคนั้นมาช่วยนะครับก็เหยียบหัวพญานาคไปเลยนะเอาละคลิปต่อมานะครับจะเป็นคลิปของทหารนะครับเป็นทหารเขมรนะครับที่ว่างเว้นจากการฝึกนะครับก็ได้มาเข้าคอร์สเรียนเต้นรำไม่ใช่หรอกนะฮะก็มีการ พักบันเทิงบ้างนะครับก็ ครับที่ว่างเว้นจากการฝึกว่างเว้นจากกองประจำการก็มาสู่งานรื่นเริงนะครับที่เขมรเขาจัดขึ้นมาก็จะทรงประมาณนี้แหละนะครับถ้าได้ยินเสียงเพลงท้องถิ่นแล้วเขมรก็ต้องขึ้นรำขึ้นเต้นกันเอาละแต่ทีเนี้ยถ้าภาพตัดไปตอนก่อนหน้านี้ล่ะเขาฝึกกันอย่างไรผมบอกได้เลยว่าฝึกหนักมากยังไงยังไงแล้วจะต้องมีวิชานี้อยู่ในการฝึกของทหารเขมรนะครับไม่มีไม่ได้นะครับหลายวิดีโอที่ถูกนำเสนอออกมาแล้วเนี่ยนี่คือหนึ่งในหลักสูตรนะครับที่ขาดไม่ได้ของเขมรฝึกอย่างไรไปดูครับ เอาละครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับเขมรเป็นตัวตลกของโลกนะครับที่ให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะครับก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับเขมรก็มีอะไรที่ทำให้เราได้ตลกขบขันอยู่แล้วนะครับตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับถ้ามีเรื่องราวอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องตลกขบขันอะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถที่จะส่งมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะส่งไปที่เพจนะครับของทาง Today Variety ด้วยก็ได้นะครับว่าเพจตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้พูดคุยอะไรนะครับแต่ว่าเป็นช่องทางการติดต่อเผื่อมีใครมีข่าวสารอะไรที่อยากจะให้นำเสนอก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ผ่านเพจของ Today Variety นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเหลือเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ